สวัสดีครับอยู่ผม Liquiix อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาตอบ สองคำถามเกี่ยวกับเกม World Box นะครับผมคำถามแรกคือโหลด map จาก Workshop ยังไงคำถามที่สองนะครับคือทำให้สัตว์เนี่ยมีอารยธรรมและสามารถสร้างอารยธรรมของตัวเองได้ยังไง โอเคฮะเรามาเริ่มจากคำถามแรกกันก่อนเนาะใน Steam นะครับเราจะมีคำว่า Workshop อยู่ตรงนี้นะให้เราสามารถกดเข้าไปได้เลยเนาะหลังจากที่เราเข้ามาในหน้า Workshop ตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะมีมากมายเลยนะให้เราเลือกโหลดได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น map นั่นแหละ ซึ่งเราก็สามารถเลื่อนมาได้นะครับ แล้วก็ดูโอเค map ไหนที่เราอยากเล่น map ไหนที่เรารู้สึกว่ามันถูกชะตาใช่เลยอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเช่น เราเอา The Monolith Land สิบหกคูณสิบหก เนาะเราก็กดเข้าไปได้เลยครับผม หลังจากนั้นนะฮะเราก็กดมาที่คำว่า subscribe กดเข้าไปแล้วก็รอให้ map โหลดเสร็จให้เรียบร้อย หลังจากที่เราโหลด map เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถกด play ได้เลยครับผม เมื่อเข้ามาในเกมแล้วนะครับ เราเข้ามาที่หน้าแรกอันนี้เนาะเราจะเห็นนะครับที่เป็นปุ่มสีแดงๆนะ เป็นรูป Steam อยู่ข้างๆยุคแห่งความหวังตรงนี้ กดเข้าไปได้เลยครับผม แล้วก็กดไปที่คำว่าเรียกดูโลกฝั่งขวามือ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ map ที่เราโหลดมาเป็นที่เรียบร้อย เราโหลดอันนี้มาเนาะ The Monolith Land สิบหกคูณสิบหก ก็กดเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็กดเล่นโลกนี้ กดโหลดเรียบร้อยเท่านี้เราก็จะสามารถเล่น map ที่เราโหลดมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ง่ายไหมง่ายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ โอเค หลังจากนั้นนะครับคำถามที่ว้าย map สวยอยู่เด้เอาเอาเรื่องนะ map เนี้ยเอาเรื่อง map สวยโอ้โหเหมือนแวนโกะเลยเออโอเค นอกเรื่องโทษที อย่างที่สองนะครับ วิธีทำให้สัตว์เนี่ยสามารถมีความรู้แล้วก็วิวัฒนาการกลายเป็นอารยธรรมให้ได้นะครับผม อย่างแรกนะครับ เราเริ่มมาจากที่จุดๆๆตรงนี้ก่อน สามจุดเนาะเพื่อนๆจะเห็นนะครับ เป็นแท่นศิลาสีดำแล้วก็มีออร่าสีแดงๆอยู่ที่เรียกว่า monolith อันนี้นะครับผมไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยจะทำให้เหล่าสัตว์ทั้งหลายนะครับ สามารถวิวัฒนาการได้นั่นเอง เราลงมันไปแบบนี้เลย แมะหนึ่งอัน โอเคไหม เราลงแล้วปุ๊บ เราก็ทำการง่ายๆครับ อย่างเช่นสมมุติว่าผมอยากจะได้แมวนะครับมา evolution ตรงนี้ผมก็ลงแมวลงไปเลยเยอะๆอ่ะเสร็จแล้วนะครับ ตัวน้องแมวเนี่ยจะยังไม่ evo โดยอัตโนมัตินะ อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึง เดี๋ยวจะรอดูนะครับผมตัว monolith เนี่ยมันก็จะทำงานนะ แล้วก็จะแผ่ขยายออกไปอ่ะเดี๋ยวผมขอเร่งเวลานิดนึงนะ อ่านี่ฮะ เรียบร้อย เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง มันจะระเบิดขึ้นมาเนาะ นี่ฮะ เท่านี้น้องแมวก็จะสามารถสร้างอารยธรรมได้แล้ว หลังจากที่เราลงเจ้าตัว monolith ลงไป เดี๋ยวมันจะทำงานของมันเอง มันก็จะ random เนอะว่ามันจะทำงานเมื่อไหร่ แล้วก็มีผลตอนไหน ซึ่งอันนี้เนี่ย แล้วก็ขึ้นอยู่กับเจ้าตัว monolith ว่า <laughs> อารมณ์มันดีหรือเปล่าช่วงนั้นนะ <laughs> โอเค สมมติเราลงอย่างนี้ไปนะ อ่ะ ปั๊บ เนี่ย ทั้งหลายนะครับผม แล้วเราก็รอมัน activate เท่านี้นะครับ สัตว์ทั้งหลายเนี่ยก็จะสามารถสร้างอารยธรรมของตัวเองได้แล้ว สัตว์บางตัวนะครับ อาจจะต้องรอเวลาในการ evo เล็กน้อย หรือบางตัวอาจจะเปลี่ยนสปีชีส์เป็นแบบนี้แหละ เนาะ โอเค เห็นไหม ไอ้เจ้าพวกนี้นะครับ มันก็จะระเบิดออกมาเป็นแบบนี้ เท่านั้นเอง ง่ายมาก นี่ หลุมอาจจะลงแรดไปอีกทีนึง อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวแรดก็จะสร้างอารยธรรมขึ้นมาเนาะ ง่ายไหม easy แค่นี้เลยนะครับผม สำหรับการทำให้เจ้าสัตว์เหล่านี้เนี่ย มีอารยธรรมเป็นของตัวเอง เราก็อาจจะต้องไล่ทำไปทีละตัวจนกว่ามันจะครบอะนะ เออ มันก็จะเยอะๆนิดนึง ก็ค่อยๆไล่ ค่อยๆทำกันไป หรือว่าสำหรับใครบางคนที่รู้สึกว่า เฮ้ย ขี้เกียจอะไรเงี้ย ก็มีแมปในเวิร์กช็อปให้โหลดนะครับผม ที่จะมีเผ่าพันธุ์แทบทุกเผ่าพันธุ์ แล้วก็ไปกดคลิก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 เอา แล้วเราก็จะได้ทุกเผ่าพันธุ์มานั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับสองคำถามที่เพื่อนๆหลายคนกำลังสงสัยเนาะ ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์เนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมี Worldbox แบบ อี พี หนึ่งมาให้รับชมกันแล้ว สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย